หนูวันนี้ เก้าสิบ นาทีเต็มได้สามแต้มและสามแต้มแรกในบ้านด้วย หายเหนื่อยไหม บอกอะไรกับแฟนบอลหน่อย
ก็ ถามว่าอึดอัดก็อึดอัดนิดนึงครับ แต่พอมันมันมันได้สามแต้มในบ้านปลดล็อกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเราแพ้มาสองเกมติด ก็ดีใจครับดีใจแล้วก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ที่ที่เข้ามาในสนาม แล้วก็ดูในผ่านเอ่อโทรศัพท์หรือว่าทีวีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขอบคุณครับ แล้วก็ เอ่ออยากให้เข้ามาเชียร์ในบ้านให้ให้กับพวกเราเยอะๆครับ เพราะว่ามันเป็นกำลังใจที่แบบที่ดีมากๆครับสำหรับสำหรับพวกผมครับขอบคุณครับ
พูดถึงเกมหน้าเลยใกล้ๆเลยเราไปคัตตอมยูไนเต็ด ชวนแฟนบอลไปเชียร์หน่อย
ก็ขอบ เอ่อ ใกล้ๆนะครับ ก็ขอให้แบบไปเชียร์กันเยอะๆครับ ถึงแม้ว่าเราจะไปเยือนแต่แต่เราก็ต้องอยากได้แต้มกลับมา ก็คือกำลังใจก็อย่างที่ว่าครับ คือกองเชียร์คือกำลังใจที่ดีที่สุดของของของพวกเราอยู่แล้วครับ
โอเคครับ ย้ำกับแฟนบอลหน่อยว่าเป้าหมายเราเนี่ยลุ้นเลื่อนชั้นเหมือนเดิม
แน่นอนครับก็คือทางผู้บริหารเขาเขาเขาพูดออกมาแน่นอนครับว่าเออเราเราต้องการที่จะเลื่อนชั้นครับในภายในปีนี้ครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับนุ
ขอบคุณครับ